โอ้ยนอ คนบ้านเฮา
โอเคนะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มๆตรงนี้สำหรับคอลูกทุ่งโดยเฉพาะนะครับ คึกคักคึกคักกันหน่อยฮะ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้าน
เอาคนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกันเต็มที่เลยครับ
อ้ายคิดเองเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่
อยากสนุกลุกขึ้นมาไม่ต้องเขินอายฮะ
เฮ็ดเฮ็ดหน้าใดเอาไปใส่แต่นี้
เยอะ
ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่ร้านลาบหลายทีเป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตา
จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าคนบ้านเดียวกันในมองตาก็รู้ใจนะฮะ
ว่า ไหนว่าหนัก
แต่ถ้าชั่วโมงนี้เนี่ยมองตาอย่างเดียวไม่พอแล้วครับอาจจะกินแห้วก็ได้นะฮะ
มีคำปลอบโยน
และใครชอบใครรีบขอเบอร์โทรด้วยครับ
มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอ
โดยเฉพาะวันนี้นะครับสาวๆบางคนคนไหนที่ยังไม่แต่งงานนะครับ ปีนี้รีบมาหาด้วยนะครับเพราะปีหน้าเนี่ยผู้ชายจะแพงแล้วนะฮะ
คนบ้านเฮา
ไม่เชื่อลองถามเสี่ยอ้วนดู
ให้โชคให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง น้องตั๊กแตนเข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า
เยอะ
แรงที่ใช้กับเงินที่ได้ ยังบอกเคยคุ้มค่า นักเรียนม.ปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรงงานถูกกดราคาน้องมาซื้อลาบเขาได้เว้าจาจังใดอดตาเอาก่อนเด้อนา
อย่าลืมนะครับสนุกทุกเส้นทางถึงจุดมุ่งหมายด้วยความปลอดภัยต้องเป็นรถแอร์ของสระบุรีสมบูรณ์ทรัพย์นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับกับเสวันครับศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปดนะครับ
บ้านเดียว
แล้วก็เจ๊อันครับศูนย์ แปด หนึ่งหก
กัน
เก้า สี่
เข้าใจอยู่
สาม เจ็ด แปด เก้า ครับ
ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหน
ไม่จะเป็นระบบแสงสีเสียงนะครับทีวีหรือว่าเบาะนวดไฟฟ้าเนี่ยครบวงจรครับ
มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอ
ที่สำคัญนี่ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับแอร์เย็นฉ่ำชื่นใจฮะ
โอ้ยน้อ
<laughs> ยกไว้ยกไว้
คนบ้านเฮา
โยโย
ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน